ข้อนี้พอลองแทน x เท่ากับ0เข้าไปนะมันจะกลายเป็น0ส่วน0ใช่ไหมซึ่งเราจะเรียกแบบนี้ว่า indeterminate form นะครับก็คือไม่สามารถระบุได้แต่มันไม่ได้แปลว่าหาค่าไม่ได้นะคราวนี้เนี่ยก็จริงๆก็จัดรูปเลยนะพอเราแทนปุ๊บเป็น0ส่วน0ปุ๊บเราสามารถจัดรูปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเขาเรียกอะไรไปแบบ เปลี่ยนร่างอะไรคือ conjugate นะคือเราเห็น1ลบ cos อ่ะ1ลบ cos x เนี่ยมันจะมีเขาเรียกนะเป็น identity ใช้คำว่า identity แล้วกันมันไม่ใช่สูตรอ่ะก็คือ sin กำลัง2นะครับบวก cos กำลัง2มีค่าเท่ากับ1แต่เราจะใช้คุณสมบัติตัวนี้ในการเปลี่ยนร่าง sin ให้เปลี่ยนร่าง cos ให้กลายเป็น sin นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวนี้ใช้บ่อยเนาะsin x ส่วน x เท่ากับ1นะครับอย่างเงี้ยถ้า x เป็น0ใช่ไหมมันจะได้1เราต้องเปลี่ยน cos ให้กลายเป็น sin นะจะได้ทำได้ฉะนั้นคูณ1บวก cos เข้าไปนะครับ conjugate เข้าไปทั้งข้างบนและข้างล่าง อย่างนี้ใช่ป่ะอันนี้มันเหมือนกับอะไรนะ a ลบ b คูณกับ a บวก b นะครับมีค่าเท่ากับ a กำลัง2ลบ b กำลัง2แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยนะครับเนี่ย a ลบ b ใช่ป่ะตัวนี้ a บวก b เนาะก็จะกลายเป็น1กำลัง2ลบ cos กำลัง2 x นะครับในขณะที่ตัวข้างบนก็จะกลายเป็น x กำลัง2คูณกับ1บวก cos x นั่นเองนะคราวนี้เห็นไหมเนี่ยเราเห็น1ลบ cos กำลัง2มาถ้าดูจากตรงนี้ถ้าดูอย่างนี้เราย้ายข้างไปนะครับ sin กำลัง2เท่ากับ1ลบ cos กำลัง2เนี่ยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเขียนใหม่นะครับลิมิต x เข้าสู่0ของ1บวก cos x นะครับส่วนด้วย sin กำลัง 2x นะเดี๋ยวเขียนตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันลืมเขียน <laughs> นะครับ x เนี่ยมันก็จะได้ฟอร์มนี้ออกมาคราวนี้แน่นอนว่าเราเห็น sin x กับ x เนี่ยมันก็ใกล้ใกล้แล้วใช่ป่ะใกล้ความจริงแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราเอา x กำลัง2ที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับโยกลงไปไว้ด้านล่างครับ นะเอา x กำลัง2ที่อยู่ด้านบนเนี่ยโยกไปไว้ด้านล่าง นะ sin กำลัง 2x ส่วน x กำลัง2เนี่ยมันจะเป็นฟอร์มนี้ซึ่งกำลัง2เนี่ยไอ้2ตัวนี้มันหารกันอยู่ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถ ดึงกำลัง2ออกไปไว้ด้านนอกเนี่ยก็จะกลายเป็น sin x ส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้นะครับ โอเคนะพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ทำการใส่ลิมิตไปทั้งข้างบนและข้างล่างนะ จริงๆมันไม่ต้องใส่ไม่ต้องเขียนอย่างนี้ก็ได้ละเอียดไป แต่ว่าเดี๋ยวจะงงข้ามขั้นตอนหรือเปล่าอ่ะอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นลิมิตนะครับ x เข้าสู่0ของ sin x ส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น cos 0คือ1ใช่ไหมครับในขณะที่ข้างล่างเนี่ยมันจะได้1ใช่ปะเนี่ย sin x ส่วน x นะครับ แล้วก็ x เป็น0นะครับมันจะได้1กำลัง2เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ2ส่วน1ก็ได้2นั่นเองนะโอเคเรียบร้อยนะครับข้อนี้